พร้อมอาหารและที่พัก ชุดมิรินดาวันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคมศกนี้ มิรินดาชื่นใจวืบวืบ
ไม่ว่าจะหนุ่มหล่อหรือสาวสวยก็ไม่ยากถ้าอยากได้ Square Bag สองคู่สีสวยจากโรบินสันมอบแก่คุณที่ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทและ สองพัน บาท วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนที่โรบินสันทุกสาขา
โรบินสันให้ทุกสิ่งที่สุขสันต์
แนวหน้าสะท้อนโชคมหึมาให้คุณซูซูกิคาริเบียนสปอร์ตเก๋ง บินไปฝรั่งเศสกับแอร์ฟรานซ์สามที่นั่งยามาฮ่าเบลโทรทัศน์สีซิลเนีย ตู้เซฟคิงดอม จักรยานเฟสัน กล้องถ่ายรูปพร้อมฟิล์มสีอักฟาแถมยังแจกอีกทุกวัน บัตรกำนัลเซ็นทรัลเลือกซื้อตามใจคุณ ตัดบัตรชิงโชคด่วน หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
นั่นคุณจดอะไร
จดรางวัลค่ะ
อืม ผมให้อภัย รางวัลเยอะอย่างนี้ ผมยังไม่กล้าแจกเลย
ต่างผิวจึงอาบต่างกัน เพื่อมีผิวดี สบู่เหลวดีเทอเดิมฝาสีฟ้าสำหรับผิวธรรมดาและผิวมัน อาบสะอาดให้ผิวสดชื่น ดีเทอเดิมฝาสีเหลืองสำหรับผิวแห้ง ให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ฝาสีชมพูสำหรับผิวบอบบาง
ใช้แล้วผิวดีดีค่ะ
เพราะว่าคุณรู้ใจผิว ผิวดีดีเทอเดิม สบู่เหลวจากบริษัทแพทย์สะอาดจำกัด สบู่หอมไดเอลเพื่อบุคลิกที่สดชื่นแจ่มใส
โลกจะดูสดสวยเมื่อคุณสดใส สดชื่นสดชื่นแจ่มใสด้วยใจ
สดชื่นแจ่มใสกับไดเอลพิเศษ สิบบาท
Now check this out. Oh, so good. And the name of this tune, Levi's legendary Denim Boogie Woogie Blues.
จะกล่อมโลกใบใหญ่แล้วจับความมันใส่ยังมีระดับ โลกนี้มีเพียงฉันและความกรอบมันของมิสเตอร์กรีน มีโปรตีนกรอบกรอบมันมันมิสเตอร์กรีนปาปาดาดีดีดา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 ดีดา มีโปรตีนกรอบกรอบมันมันมิสเตอร์กรีน
อร่อยมันกับถั่วลันเตาแท้มิสเตอร์กรีนความกรอบมันย่างมีระดับ
อิสระอย่างมีลีลา ทุกทิศทาง ทุกนาที ออดาสเจล แต่งลีลาทรงผมให้ดูเป็นอิสระ สมใจ ออดาสไลฟ์สไตล์เจลไร้ความกระด้างของออดาส
พลลำพูนกับ